สวัสดีค่ะแม่น้อยค่ะแม่น้อยกับแม่ใหญ่ ปิ้งกล้วย ปิ้งกล้วยปิ้งกล้วยนั่นนะกล้วยอินเดียกล้วยกล้วยแขกนะ ของประเทศ
แซ่บ
ของประเทศอย่างเนี่ย
แต่ว่ากล้วยพันธุ์อย่างอยากได้ปลูกบ้านเฮา
กล้วยพันธุ์อย่าง คือกล้วยท่านนี้เบิ้ง
บ่มีเม็ดมีอย่างหน่วยบักใหญ่หวานแซ่บ
เบิ้งเบิ้งหน่วยมันนะ แทนกล้วยน้ำว้าได้อย่างดีเลย
มาว่ากันยังมีการฟาดอันนี้บ่ใช่ฟาดดีแท้ว่า
เออ นั่นน่ะ
ดีครับ
กินกันมันมัน
อืม
เขาขายกันกิโลละเท่าไหร่ก็ โลละสี่สิบห้าติ หรือโลเท่าไหร่
โบแมนเลยเว้ยหกสิบพูนเลย
โลเท่าไหร่ ตีโลละหกสิบตี
เออ อืม
เลยซื้อมา คนละสองหน่วยกัน
<laughs> ครึ่งโลดิเออเก็บโลพุ่นละก็ได้ละ
เอาของเจ้า
อืมเก็บโล
ผมไม่หลายอยู่
สองคนเฮาก็โลกว่าพุ่นแหละ
อืม นะ ปิ้งกล้วยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไม่น้อยไม่ใหญ่ที่ ที่ขูดบัตร
ไปไปคูดบัตรแล้วบัดนี้
ขูดบัตรหอย บัตรหวย ว่ามันบัตรหวยเด้อพี่น้อง
คูดใบคูดรุ่นบัตร
บัตรหวยรุ่นบัตรหวยอีกไหม
รุ่นคุณรุ่นหวยคุณคูดหวยคูดหวย
มื้อนี้เป็นมื้อเป็นมื้อดี มื้อที่โซกสิหมาน
อ่า
รุ่นน้ำไม่ใหญ่รุ่นไม่ไม่ใหญ่ไปไปรุ่นกันค่ะวะ